แม่น้ำโขงมีต้นกำเนิดจากที่ราบสูงทิเบต ไหลผ่านมณฑลยูนนานของจีน มาอย่างพม่า ต่อมาถึงพรมแดนลาว ไทย กัมพูชา ก่อนจะออกสู่ทะเลจีนใต้ทางภาคใต้ของเวียดนาม แม่น้ำโขงเป็นสัญลักษณ์ของพลังความเชื่อและความศรัทธาของผู้คนทั้งสองฟากฝั่งอย่างลึกซึ้งยาวนาน อย่างเช่น ช่วงที่ไหลผ่านประเทศลาว ก็มีความเชื่อกันว่ามีพญานาคสองตัว ชื่อศรีสัตนาคกับนหุตนาค ช่วยกันควักดินดอยจนเกิดเป็นแม่น้ำโขงขึ้นมา หรือตอนผ่านกัมพูชาก็มีตำนานของเพลงนางนาคปรากฏอยู่ และเช่นเดียวกันเมื่อไหลผ่านเวียดนาม และแตกแขนงออกเป็นแม่น้ำสายเล็กสายน้อยรวม 9 สาย ก่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ จึงได้ถูกเรียกว่า กูลองยา หรือเก้ามังกร เพราะเหมือนมีมังกร 9 ตัวโลดแล่นก่อนสู่จุดหมายปลายทางที่ทะเลจีนใต้อันกว้างใหญ่ไพศาล
มังกรแก้วล่อแก้วกลางหน แผลงผ่าพระภูวดล ดิ่งด้าว มณฑลทอดมณฑลประทับถิ่น คือแม่โขงแม่ข้าวค่าน้ำนมขลัง พังพานพุทธแผ่เกล้าเกลือกชเมน ศรีสัตนาเคนหนึ่งนั้น นหุตนาคจามเจนละแหล่งหลัก โขงบอกเคยแบ่งขั้นข่วงชั้นเชิงไฉน ไหลหลากจากฟ้าหลั่งลงดิน เคลื่อนโลกเคลื่อนเมฆินเคลื่อนน้ำ น้ำฟ้าอาธรณินเป็นใหญ่ ฉายฉ่ำลำแดดล้ำอารามพื้นพิศวง มังกรมงกุฎเกล้าสายกระแส กระสายซัดสะบัดแพรสะพาดพื้น จากฟ้าสู่ฟ้าแปรวัฏจักร เริงสมุทรคะนองชนครื้นก่อนคล้อยคระไลสวรรค์